สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาววัชรีเต่าทอง ดิฉันนางสาวเกษราพรบัวพวงค่ะ
ผมนายวัฒพลวิรเสนีครับ
ผมนายสุริยา คุณเพิ่มพันธ์ครับ
ดิฉันนางสาวศิริกามาลัยศรีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนชั้นม สี่ สายวิทย์คณิต
โรงเรียนเทพมงคลรังสี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี
ขอนำเสนอสื่อวิดีโอวิชาฟิสิกส์
เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile
เคลื่อนที่แบบโปรเจกไท ล์
การเคลื่อนที่แบบ projectile เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างอิสระ มีแรงกระทำเนื่องจากแรงดึงดูดของโลกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยเริ่มต้นต้องมีความเร็วเริ่มต้นในแนวระดับ ส่วนความเร็วเริ่มต้นในแนวดิ่งจะมีหรือไม่ก็ได้ ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในแนวโค้งแบบพาราโบลา เช่น การทิ้งวัตถุจากเครื่องบิน ยิงกระสุน ลูกธนู ไปยังเป้า เป็นต้น
กาลิเลโอเป็นคนแรกที่อธิบายการเคลื่อนที่แบบ projectile ได้อย่างละเอียด เขาได้อธิบายว่าถ้าต้องการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุในแบบ projectile ต้องศึกษาโดยแยกส่วนประกอบในแนวราบและแนวดิ่ง อย่างอิสระโดยไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
การเคลื่อนที่ในแนวระดับของการเคลื่อนที่แบบ projectile เมื่อวัตถุเคลื่อนที่อยู่ในอากาศจะมีแรงดึงดูดของโลกเพียงแรงเดียวเท่านั้น โดยแนวระดับแรงกระทำต่อวัตถุมีค่าเป็นศูนย์
การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งของการเคลื่อนที่แบบ projectile เนื่องจากขณะวัตถุเคลื่อนที่อยู่ในอากาศ จะมีแรงดึงดูดของโลกกระทำเพียงแรงเดียว ความเร่งของวัตถุในแนวดิ่งจึงเท่ากับ จี
ครับ และต่อไปนี้เป็นตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบ projectile
การเคลื่อนที่แบบ projectile นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการโค้งของน้ำ
การโยนลูกบอลก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile เช่นกัน
นอกจากการโค้งของน้ำและการโค้งของฟุตบอลยังมีการโค้งของจรวดซึ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile ค่ะ
สรุปเงื่อนไขของการเคลื่อนที่แบบ projectile หนึ่ง วัตถุต้องมีการเคลื่อนที่อย่างอิสระ มีแรงดึงดูดของโลกกระทำเพียงแรงเดียว
สอง สมการการคำนวณเหมือนการคำนวณการเคลื่อนที่แนวตรงเช่นเดียวกัน
สาม เวลาที่ใช้ในในการกระจัดจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งในแนวระดับเท่ากับในแนวดิ่งและเท่ากับในแนวโค้ง
สี่ ต้องมีความเร็วเริ่มต้นในแนวระดับ ส่วนในแนวดิ่งจะมีหรือไม่ก็ได้ โดยในแนวระดับจะมีความเร็วคงที่
วัตถุที่เคลื่อนที่แบบ projectile มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและแนวระดับพร้อมๆกัน การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ ส่วนการเคลื่อนที่ในแนวระดับมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เพราะไม่มีแรงลัพธ์ในระดับกระทำ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสื่อวิดีโอวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile
ครับ และกลุ่มของพวกเราก็หวังว่าสตูดิโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ
และกำลังศึกษาวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile ค่ะ
ครับ เราต้องขอขอบคุณอาจารย์ประวิทย์ ถาวรศิริ อาจารย์ที่ปรึกษาครับ
และสุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์สื่อวิดีโอของพวกเราด้วย
ขอบคุณค่ะ
เย้
ไม่เอาค่ะไม่
เชียเอ้ยหยุด
วัตถุที่เคลื่อนที่แบบ projectile มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและแนวระดับพร้อมๆกัน การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง มีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเอ้ยผิดดิมีความเคลื่อนที่ในความเร่งเอาใหม่ สรุปได้ว่าการเคลื่อนที่ เอ้ยเอาใหม่ สรุปได้ว่าวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ projectile มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและแนวระดับพร้อมๆกัน การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว ส่วนการเคลื่อนที่ในแนวระดับมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เพราะไม่มีแรงไม่มีแรงลัพธ์สรุปได้ว่าวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ projectile มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและแนวระดับพร้อมๆกัน การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เป็นการ
การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งของการเคลื่อนที่แบบ projectile ในเนื่องจากขณะที่วัตถุเคลื่อนที่อยู่ในอากาศจะมีแรงดึงดูดของโลกทำมี
มึงอะยิ้มไม่ควายมัน
มึงอะใช่มึงดูมาดิทำทำมีมัน อู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรีเต่าทอง
ดิฉันนางสาวเกษราพรบัวพวงค่ะ
ผมนายวัฒพลวีระเสนีครับ
ผมนายสุริยาคุณเพิ่มพันธ์ครับ
ดิฉันนางสาวศิวิกามาลัยศรีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนม สี่ สายวิทย์คณิต
โรงเรียนเทพมงคลรังสีจังหวัดกาญจนบุรี
ขอนำเสนอสื่อวิดีโอ วิชาฟิสิกส์
เรื่อง
โปรเจกต์
เลขค่ะ
ที่แบบ projectile แค่นั้นยังมันจะได้บังบังกับผมนะ
ใครกันใครก็ได้ ใครก็ได้ ใครจะพูด
เมย์นั่งหน้าเลย
ใครจะพูดท่อนนี้
ใครเปล่าเต้ใครอยู่
เมย์ เมย์แล้ว
ฟิล์มรุดฟิล์มรุด
ก็จบลงไปแล้วนะคะเมย์พูดท่อนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเอ่อสื่อวิดีโอเรื่องเอ้ยวิชาฟิสิกส์แรงที่ projectile แล้วก็พูดว่าพวกเราหวังว่าสื่อวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใครจะพูด
ใคร
อ่ะไอมิวพวกเรา
เฮ้ย ใครเอง
พวกเราหวังว่าอาจุ่มน้ำเสียงและไต
เฮ้ยเอาทราบกันนี่พี่ผู้ชาย
ไป
อ่ะก็มึงพูดสิผู้หญิงผู้ชาย
พวกเราหวังว่าอะไรอะ
สื่อวิดีโอชุดนี้
สื่อวิดีโอชุดนี้จะเป็น
พวกเราหวังว่าสื่อวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์
ไม่มากก็น้อย
ค่ะ และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสื่อวิดีโอวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile
พวกเราหวังว่าสื่อวิดีโอชุดนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อผู้ที่สนใจ
ค่ะ และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสื่อวิดีโอวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile
ครับ และพวกเราก็หวังว่าสื่อวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อผู้ที่สนใจ
และผู้ที่กำลังศึกษาวิชาฟิสิกส์พื้นฐาน
ค่ะ และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสื่อวิดีโอวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile
ครับ และพวกเราก็หวังว่าสื่อวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ
และผู้ที่กำลังศึกษาวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile ค่ะ
ครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประวิทย์ ถาวรศิริ อาจารย์ที่ปรึกษาครับ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับสื่อวิดีโอของพวกเราด้วยนะคะชุดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสื่อวิดีโอวิชาก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสื่อวิดีโอวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นม .สี่ สายวิทย์คณิต โรงเรียนเทพมงคลรังสีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอสื่อวิดีโอวิชาฟิสิกส์ เรื่องการเคลื่อนที่วิถีโค้งหรือ projectile ค่ะ
แบบโค้งของฟุตบอลและน้ำเป็นการ
ทำไม
นอกจากการเคลื่อนที่โอ้ยนอกจากการเคลื่อนที่แบบโค้งของฟุต พูดไม่ได้
สรุปเงื่อนไข
เวลาที่ใช้ในการ
สรุปเงื่อนไขของการ สรุปเงื่อนไขการเคลื่อนที่แบบ projectile หนึ่ง วัตถุต้องมีการเคลื่อนที่แบบอิสระ มีแรงดึงดูดของโลกกระทำเพียงแรงเดียว เห็นนะตีตัวเองไหม สรุปเงื่อนไขการเคลื่อนที่แบบ projectile หนึ่ง วัตถุต้องมีการเคลื่อนที่แบบอิสระ มีแรงดึงดูดของโลกกระทำเพียงแรงเดียว เห็นนะตีตัวเองไหม